คุณหมอคะทำไมโปรแกรม Ulthera เนี่ยถึงยังเป็นตัวเลือกแรกๆที่เหมาะสำหรับคนอยากยกกระชับหน้า
นั่นนี่ทำไมนะ ก็ต้องบอกนะครับว่าผ่านมาเกือบ 20 ปีแล้วนะครับที่มีการทดลองแล้วก็มีการพัฒนาปรับปรุงเรื่องของตัวโปรแกรม Ultherapy นะครับตั้งแต่รุ่นแรก ๆ เลยนะครับจนกระทั่งถึงในรุ่นปัจจุบันนะครับก็คือตัวโปรแกรม Ulthera Prime นะครับซึ่งโปรแกรม Ulthera นะครับเมื่อดูจากการอัปเกรดในแต่ละครั้งนั้นนะครับก็พบว่าไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีอะไรใหม่ขนาดนั้นนะครับแต่ถึงอย่างนั้นนะครับตัวโปรแกรม Ulthera เนี่ยก็ยังถือเป็นตัวเลือกแรกๆเสมอนะครับในกรณีที่เราสนใจที่จะแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการยกกระชับใบหน้านะครับเนื่องจากว่าโปรแกรม Ultherapy นะครับเป็นเพียงโปรแกรมเดียวนะครับที่มีหน้าจออัลตราซาวด์ทำให้เราเห็นนะครับในเรื่องของการยิงให้มันมีความแม่นยำโดน SMAS 100%แต่ขอ mention ไว้นะครับว่าทางนั้นเนี่ยต้องอยู่ที่เทคนิคและก็ฝีมือแพทย์ด้วย ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องของใบหน้าที่หย่อนคล้อยนะครับผมกรอบหน้าที่ไม่ชัด หรือว่าใบหน้าที่ดูเริ่มมีอายุมากกว่าความเป็นจริงแล้วนะครับผมก็จะไม่มีโปรแกรมไหนนะครับที่จะสามารถมาทดแทนโปรแกรม Ulthera ได้นะครับแม้ว่าโปรแกรม Ulthera เนี่ยจะอยู่มานานมากกว่า 20 ปีแล้วก็ตาม การทำโปรแกรม Ultherapy ให้ได้ผลนะครับผมมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมันต้องอาศัยการวิเคราะห์ในเรื่องของการดีไซน์จุดยิงให้เหมาะสม แล้วก็การเลือกใช้พลังงานนะครับที่จะตอบโจทย์กับปัญหาที่คนไข้มีนะครับผมเพื่อที่จะรีดประสิทธิภาพของการทำโปรแกรม Ultherapy ให้ออกมาคุ้มค่ากับทุกช็อตที่ทำไปมากที่สุดสำหรับใครนะครับที่สนใจกับการทำโปรแกรม Ultherapy นะครับก็สามารถเข้ามาปรึกษากันได้กับทีมแพทย์ที่ DSK Clinic ทุกสาขาเลยนะครับ